อ๋อพุดเดิ้ลใช่พุดเดิ้ล หนูอยากได้พุดเดิ้ลมากพุดเดิ้ลน่ารักมากคือบีเกิลแบบซนมากจากที่ไปดูมาบีเกิลมันซนแบบหืมซนไม่ไหว ตอนแรกทำเอะตอนแรกอ๋อใช่ใช่ ย้ายบ้าย้ายอยู่บ้านแล้วตั้งใจว่าจะเลี้ยงน้องบริต British Shorthair ใช่ไหม เราไว้เลยไม่เอากลัว บีเกิลบีเกิลบ้านคนที่มาเช่าไม่ไม่อ้วนตอนแรกตัวเล็กใช่ไหมแล้วตอนนี้แบบตัวยาวมากแล้วมันมันซนอะมันหูมันซนมากอะ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งทั่วหมู่บ้านแล้วก็ไม่กลัวแบบไม่กลัวคนคือจริงๆอะสุนัขมันต้องเห่าใช่ไหมถ้าแบบเจอคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอไปอะไม่เห่าเลยแบบงงแบบไม่เห่าเป็นไรไม่รู้ พุดเดินไม่ใช่ ต้องไปดูบีเกิลพี่คามินหรอ คือตอนแรกๆที่หนูไปหาถึงบ้านใช่ไหมไปถึงบ้านปุ๊บหนูแตะหนูแตะอันเนี้ยหนูแตะขาใช่ไหมมันก็ขึ้นมา คือจริงๆหนูเป็นคนกลัวสุนัขกลัวแมวนะทุกคนแต่ว่า สุนัขตัวนี้หนูเห็นใน story เพื่อนบ่อยแบบเพื่อนข้างบ้านที่แบบน้องชอบออกไปเล่นด้วยกับเพื่อนหนูอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยแบบเฮ้ยกระดิกหางไหมกระดิก แบบน้องตื่นเต้นมากแล้วแบบแตะเงี้ย ตอนแรกหนูก็กลัวๆนะเพราะแบบมันมาด้วย energy ที่มันสูงมาก แล้วก็แตะแตะแตะใช่ไหม แล้วก็เออก็ไม่ได้กัดนี่ก็โอเคก็รู้สึกว่าเป็นมิตรขึ้นพอแตะแตะไปสักพักพอมาสักพักเริ่มไม่เริ่มแบบเริ่มเบื่อแล้วเริ่มขี้เกียจเล่นด้วยละแบบ เบื่อฉันเบื่อเธอแล้ว ก็เลยเฮ้ยทำไมเห่าทำไมเห่าได้อะ เออก็เลยแบบสักวิ่งมาเหมือนจะขึ้นแต่วิ่งเลยไปคือไม่ไม่สนใจก็วิ่งเลยไปเลย เธอกลัวเราปะ แล้วถ้าเป็นใครอะ เลี้ยงเลี้ยงไซไหม
แพมพาราแพมมาไลฟ์แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาคุยกันนะ
ไซเหรอถ้าไซมันจะมีรากใช่ไหมมันจะแบบต้องมานั่งคอยนั่งเล็มอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยากนิดนึงต้องไหนจะต้องกวาดพื้นอีกแฟนคลับกลายร่างเป็นหมาแล้วหนึ่งทุกคนอย่าเพิ่งกลายร่างเป็นหมา ถึงทุกคนไม่ใช่หมาหนูก็รัก วันหลังเห็นหมา เห็นหมาสิ่งเข้าใส่ก่อนเลยคือ <laughs> อะไรคือสิ่งเข้าใส่ก่อนเลย ปักเหรอปัก พี่จะเลี้ยงปอมปักปักกระปอม ไม่หรือไม่หนูก็อยากได้ตัวที่มันไม่โตอ่ะหนูอยากได้ตัวที่มันเล็กๆอ่ะที่มันเป็นแบบพวก คับแก้วอะไรเงี้ยเออ หมาพันธุ์เล็กใช่ใช่ใช่อยากได้แบบตัวเล็กๆที่มันไม่โตอ่ะตอนแรกเห็นของเห็นของพี่โมกับ กับพี่น้ำหนึ่งใช่ไหมที่เอ่อดัสตินกับชาวีอะไรเงี้ยตอนแรกก็ตัวเล็กๆก็เออก็อยากได้อ้าวกลายเป็นกลายมาแบบตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยคอกี้เหรอคอกี้มันก็น่าจะแบบ ชอบชอบชิสุกับพุดเดิ้ลมากกว่า หมาโมเดลไงไม่โต ไม่ได้สิแล้วก็เล่นกับมันไม่ได้สิหนูรู้สึกว่าหมาเป็นอะไรที่ฮิวใจเหมือนกันแบบสัตว์เลี้ยงอะไรมันนี่ฮิวใจ ชาวีเป็นหมาตลกตลกคลิปที่พี่น้ำหนึ่งแบบ อะไรอะไฟไหม้ไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยตลกเลี้ยงหมาเนี่ยค่ะ ชิวาว่าก็ไม่ได้อยากได้เพราะชิวาว่าตัวเล็กเกินแบบ เล็กเกินเล็กจิ๋วอะเออ ถ้าสมมติสัตว์เลี้ยงอย่างแมวหมาอะไรเงี้ยน้องเขาอยู่ได้กี่ปีอะ ก็อยากเลี้ยงเหมือนกันนะแต่กลัวถ้าสมมติ ถึงอายุของน้องแล้วก็ก็กลัวจะเสียใจมากๆอะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องมีหลายตัว ไม่ใช่หลายตัวก็ต้องเสียใจเยอะดิ ดัตตินหมาพันธุ์เล็กจริงไหมโอ้ดัตตินตัวใหญ่มากเห็น เจ็ดถึงสิบห้าหมาสิบปีอะเออ เขาบอกว่าถ้าหนึ่งวันของเราเท่ากับสามวันของน้องหมาอะไรเงี้ย แมวอย่างมากประมาณสามสี่จากที่เคยเลี้ยงมา <gasps> คิดภาพแบบเด็กๆในเด็กหก หกปะไม่ไม่เด็ก หกปะที่เฮ้ยแคทไอดอลมีกี่ตัว <laughs> หกปะใช่ไหมหก โอ้คิดภาพไม่ได้เลยอะน่าจะร้องไห้น่าจะซึมกันทั้งหออะพูดเลยอะ มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะ โอ้ยดูช่องพี่มินชี่แล้วก็อยากเลี้ยงกระต่ายเหมือนกันนะแบบต้องแบบชอบมันจะแบบ เนี่ย เนี่ยน่ารักอะ น้องบลูไหมบลูอะจริงนะเกิดไม่ใช่เกิดมาตั้งแต่มีบูเข้ามาหนูยังไม่เคยอุ้มบูสักครั้งเลย ลูบหัวยังไม่เคยลูบหัวบูเลยเพราะว่าบูเป็นแบบเป็น มันจะเป็นน้องตัวเดียวที่แบบ เก็บเล็บไม่เป็นอะเออก็เลยกลัว นี่ฉันไม่ยากวางตังไว้ก็พอ งั้นเลี้ยงเราด้วยพอเราก็เลี้ยงแค่ใช้ตังค์ก็พอ แต่พี่พี่เบียนเคก็เลี้ยงสัตว์เยอะนะที่เห็น แชมพูเลี้ยงงู ใช่เคยเห็นใน story อยู่แชมพูเลี้ยงงู แล้วเป็นยูนิคอร์นได้ชอบไหม ชอบ